สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามารับชม สบายดีตอนสวยพี่น้อง บ่าวดาวกำลังสิแกงเห็ด
แกงแล้วเตรียมสิลงอีตูสิลงไปแล้ว
แกงอะไรติ ใส่ครบทุกอย่างเลยบ่
ใส่ไปแล้ว
อืม ใส่ผักอีตู่ลงไปพี่น้อง แกงเห็ดเข็มกินตอนเช้า น้ำพอดีเอาเจาะเลยพี่น้อง พอดีสดเลยหอมห่วยๆเลย บางคนอันเอาอันชุบแป้งทอดก็แซ่บเนาะพี่น้องเห็น ฝั่งไทยพี่น้อง
แซ่บคือกันกรอบกรอบ
อืมชุบแป้งทอดกรอบดีเห็ดเข็ม เอามาแกงก็แซ่บแกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บ ผู้ชิม
พอ
แซ่บบ่
แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้อง แซ่บไปเด้อ
แม่กินข้าวเช้า น้องเนยน้องราชาก็ตื่นนอนมากก็ลงเถียงเลยพี่น้องเอ้ย ลงเถียงนั่ง แม่ยาก็ออกมาแล้วพี่น้องเป่งน้ำให้งัว ว่าเนี่ยบ่ดาวก็ตัดลำไผ่ลงไปสองสามลำให้งัวกินพี่น้องเอ้ยมันบ่มีหญ้า มันกินใบ ถ้าพระเอกหน่อยเพิ่นนอนพี่น้องมึงดู ขอบคุณคุณยายเด้อนี่ฝากมาให้ เพิ่นแนมเพิ่นมักนี่เช้าใส่แต่มือเพิ่นมาถึงมันนั่น ผูกยาวเกินไป พอดีหอยอูเพิ่น มีเดือนกับดาวนะมันมานำอูแต่ว่าอัน
แม่กินข้าวแล้วแม่
ติงติงตาทานอนเพิ่นหานะเป็นตาทางอะดีป่าลุง โอ้ย เอาแต่สีนอนเด้อเนาะลูกเนาะ เบิ่งยังขับแขนลูกวะ อืม จริงนะจริงนะโอ้ยหน้าตานะ อ่ะเสียน แขนขาอ่ะเหยียดนะเหยียดขานะลูก เหยียดขานะ เออ สบายสบายเลย
พูดที่ได้ลูกอะเนาะ
แม่กินข้าวก่อนนะ โห เหมือนแก้มได้ปะลุงหอม แก้มโตต้นบ่คิดว่า ออกมาสิแก้มโตดปานนี้ ว่าหน้าตาบักใหญ่คือแม่คัก แก้ม
แกงเห็ดเข็มพี่น้อง
ทอดหมู
นี่แคบหมูคือเก่าพี่น้องนะ
จะบอก
เด็กๆก็ตื่นมาเขาก็ลงละ
สบายดีเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อบ่สุขุสุคน
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเช้า
กินข้าวเช้า
ใจตรงกันไหม
ไม่ใช่ว่าเป็นผัวเมียกัน จะตรงกันได้ยังไง
โง่แล้ว
บอกกันนะพี่น้องเป็นผัวเมียกันได้ไหม นอนกันยังไม่ได้นอนนำกัน นอนคนละบ่อน แม่ก็นอนกับลูก ไปปะ ไปปะปิวนี่ เห็นไหมเนาะ ถ้ากินแกงเฮ็ดอืม ธรรมชาติพี่น้องเลย อีกบ่โดนดอก ข้างคนผ่าเป็นใจ
จักยามใด
จะกินแบบ น้องคือสิกลับกันหลายเลยเนาะ มื้อนี้ก็กลับหลายอ่ะ
ครับบ่หนึ่ง
เริ่ม เริ่มสงกรานต์แล้วมั้ง
มันก็เริ่มเล่นน้ำแล้ว
อืมเริ่มเล่นน้ำสงกรานต์ เทศกาลเนาะพี่น้อง
ถ้าอาบน้ำก็ได้เด้มันเหาะแล้วก็ขี่เราไปอาบน้ำ
บางบางทีนะเขาเล่นแต่ว่านนี่เขาจะเอาเหรียญ ก็หมู่ว่าน อืมก็เล่นคือกันนะ
ก็บ่เห็นหยุดเดือนหนึ่งแล้ว
ไม่ถามแล้วแม่
สงกรานต์นั่นแหละคือบ่ให้เล่นเดือนหนึ่งแล้วหยุดหยุดแต่วันที่หนึ่งเล่นกันแล้ว
จะเป็นรัฐบาลจ้ะ
คอยให้เป็นเองครับสบาย เลยเล่นสงกรานต์เดือนหนึ่ง เราเล่นน้ำแต่วันที่หนึ่งฮอดวันที่สามสิบเอ็ด ทำงานหึง
เอา
ผักใส่เงินสักเดือนหนึ่งเป็นไง
เชื่อเชื่อ
เดี๋ยวว่าเถอะ
ไปเล่นทะเลเลยเนาะ ไปน้ำทะเลเลยเนาะ
การเล่นแล้วเขาจะนำทะเลกัน
ลุกเลย ลุกเลย
ก้าวห้ามไปเล่นเลยเนาะอนาคตข้างหน้าจะสิมีโอกาสได้บ่
เชื่อเชื่อ เชื่อเชื่อ กินพี่แจ๊คคนยังแน่มาเบิ่งกินดีค่ะหมออยู่ เรียกว่าเบิ่งหน้าคนอยู่
เที่ยววันหัวหินพัทยา ชะอำบ่
วัฒนาขอยบ่ฮอดทะเลทะเลดอก
อยากไปสุดๆคือเกาะค่ะ ไปเลยนะ
หา หาเลาะเบิ่งคนใส่บิกินี่เอา จะไปไหนพาผัวไปเที่ยวเที่ยวไหนเที่ยวทะเล พาผัวไปดูสาวใส่บิกินี่
แม่เคยไปอยู่บ่เนาะทะเลอ่ะ
ไป
จ้าเคยไปทะเลอยู่ไหม
บ่ เห็นแต่ทะเลสาบ
อืม
ทะเลใหญ่บ่เห็นทะเล อ่าคือ
คันมีโอกาสจะไปว่ะ
งัวเขาคือมากินกูขาม
ฮะ
คนแรกว่าโป้กูขาม
อืมว่าไงค่ะเนาะ
บ่แม่นติ
แม่น
ฮะ
หัวขาวๆนะ
แม่น
เอาว่าแม่ข้าวใหญ่นะ
อืม
อืม
เอาลงมาทีบ่ได้ดิ
อืม
อืม มันคือบริกินกระโคน
มีโอกาสก็จะพาลูกไปเที่ยวพี่น้องเก็บเงินเข้าไป
อ่ะ มันออกมาทางนี้ค่ะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวก็เขาโกนทางนี้
ผมบ่ได้ไปโกไปไกลเลยข้อย
เออไปกรุงเทพ
แถวประเทศลาวนี่ก็บ่แห้ง กรุงเทพก็บ่อยากไปอ่ะ คือฮอดบ้าน
ไปอยากไป
จะไปจะก็ไป จะอยู่กับลูกดอก
เดี๋ยวมีเงินจะก่อนถูกเลขเข้ามา ลูกไปเที่ยวทะเลโอ้ พักแล้ว อืมไปลงนอนบ่ เราลงท่านเรียนจากเสือบ่
นะ
ยังเราบ่เคยไป
เฮ้ยมันนำของ
เออมาถึงเราบ่
มักบรรยากาศคือมักบรรยากาศเมืองเฟื่อง
เงียบงบสงบเลยบ่
อืมที่น้ำไหลแล้วก็มีเฮือนริมน้ำ
ก็น่ะป้าเขามาหาที่ไหน
มากัน แต่ว่าเขตเขาเจ้า เสาเขาจะบ่หาแล้ว
อันนี้ล่ะ คือบอลเราไปเห็นนั่ง อยู่วังเวียงอะเนาะ บอลปลาลายลายลาย
ก็เรียกมัน บุญ บริกูลบริกูลนะ
กับปีนผู้อะไรอย่างเงี้ย ผู้ยังก่อนหนึ่ง
หาลำไส้
บอ จะมีกระปูนะ
จะไปปีน
ตอนแรกว่ากูมีสิไปเห็นดิ
กระปูทอง
เออ มันขี่สลิงได้มั้ย
นี่คือสลิงนะ
อืม
ได้
ติดได้น้ำนะครับพอได้ไปแล้ว
ประเทศนอกเป็นมักมาขี่สลิง
ไม่ได้คิดบ่ได้ฟันใช่ไหมว่าสิไป ม่วนดี แต่ว่าคือว่าอะไรเนาะมันเป็นเมืองท่องเที่ยว คือทุกอย่างมันสิแพง คือเราไปเนี่ยมัน บ่แพงแล้วอันบ้านนอกบ้านนาเราไป แต่ว่า คนนั้นต่างชาติมาเที่ยวก็ธรรมดาเขาอะเนาะ
อืม
ราคาเขานั่นนะ
ตอนเราไปเที่ยว เราก็บ่ได้ เว้าให้ฟังว่าเราเบิดเท่าใด
บ่ได้จบ
รวมแล้วก็ ประมาณสองหมื่นได้สองคน คนละหมื่น
เรื่องมึง
พากันเบิดนะ
ค่าของแน่ค่าไฟฟ้าบ่ได้เสียเป็นหยังใจดีเพิ่นเสียให้เนาะ
อืมค่ารถไฟฟ้าเป็นจั่งซี้มันเสียให้
แต่ว่าค่ากลับมา
ค่ากลับมาค่ารถตู้นะเราเสียเอง
อืมกลับไปนอนอยู่อั่น แต่ว่าอยู่หลวงพระบางบ่ได้เสีย เสียเสียอีกคืนเสียคืนหนึ่งเนาะ
อืม
มันจองให้คืนหนึ่งเนาะ คือว่า
อืม
คืนที่สองเขาจ่ายเอง
เป็นวัดผู้ศรีนี่
ไปบุญมาหอน
เขามีโอกาสไปนะ
บุญมา
เขาไม่ได้ไปอีกเลย อยากไปโรงพยาบาลเขาบางเวียงเขานะ แต่ว่าไปสุดแรกนะเขาแล่น้ำรถโพด มันเมื่อย
ไปได้กินไปบอกขอไปบอก
วันนี้บ่ได้พานะก็ไม่มีรถส่วนโต๊ะแห่งสบายเลย มันไปหอดนะ มันไปหอดพุ่นนะมันผู้ใดเก่งขับรถเนี่ยนะ
บ่นะเขาไปหอดพุ่นเขาเซารถเขาก็มีเลย เขาก็มีให้เซาเลย เขาจะขับเองเห็นบ่
มือละเป็นล้าน รถจะคอเนี่ยว่า มีรถจะคอเริ่มเที่ยวแต่แต่พี่ขึ้นไปหอดทาแขกพี่เนาะ ขมวนนี่ไปเบิ่งนั่นนี่ก็เลาะไปเรื่อยๆคำใช้นอนหันนะนะแบบสไตล์
มาสุกล้าไปพูดเกาลัดสิเกาอัน ยังก็
ภูเขาลัก
อืม ทางมันโถดเกิน
สำรวจใหญ่มันก็ไปได้สำรวจพวกธรรมดาเนี่ย ก็เบิ่งถามเขาก่อนนะมันเป็นตาไปได้บ่สมมติว่า ไปนะเนาะ แต่ว่าผู้เกาลักเนี่ยมันต้องแซมอันนี้ได้ยังขับได้
เอาบุกล้าไป
มันโลกเนี่ยนี่พี่น้องเอ้ยเกิดกับพัดขึ้นก็ขึ้นอีก ขึ้นไป ลงไปอีกโอ้ย อันนั้นจนเมาโหลดแห้งเลยมือนะ กินยากับมากินโหลดมันบ่ได้พ้นตีขึ้นรถแล้วจะมากินยาโอ้ยเจ้า มีแต่ว่าภาวนาหอดดองเวียงไวๆเด้อของเวียงไวเด้อ โอ้ย เมื่อยขนาด
เพื่อนเขาก็อยู่ในห้องแคมทางกันมีเนาะ
เพลีย จะว่าสบายสุดนั่งรถไฟฟ้าแหละ บ่ได้เมาบ่ได้หยังเลย บัดนี้นั่งรถไฟฟ้าผัดบ่ได้บรรยากาศแบบว่ามันสูงเลยเราเห็นเราแนมเห็นนั่น ทุ่งนา ตามร่องภู
เขาพูดน้อยนั่นออกน้อยนี่ว่ากึบกึบเป็นหูอื้อเนาะ
ตัวหนักสุดหูอื้อติเพื่อสิเซา ออกจากรถไฟฟ้าบัดนี้ นั่งรถอันรถตู้ เมารถตู้ตัวสิไปอัน หาเรือนพักนั่นก็โอ้ย
มันจะคิวๆเนาะ
อืม
ไป
มีแต่นอนอย่างเดียวฮะ
บริเก็บภาพบรรยากาศเก่าๆมันเอาลงฮะ
ดูได้มันเลยมันว่า
แซ่บมาก
พอเรื่องสายท่องเที่ยวนะแบบบ่ได้ห่วงหยังได้ไปคอยไป ขับใช้นอนหาเบิ่งไปเรื่อยๆแต่หนังม่วน
อืม
สบายดีเด้อพี่น้อง
พอกันคลิปหน้าปะลุง